สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องณดา น้องณดาบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้องเพิ่นมั่นใจว่าสิมาตัวนี้งวดวันที่1กันยายน68เฮาก็ไปรับชมเลยค่ะว่าน้องเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะทำมือด้วยนะคะทำมือด้วยค่ะทำมือด้วยค่ะพี่ดา
อืม
สวัสดีค่ะ FC อ่ะหนูทำอะไรคะเนี่ย
ด้วย
กินกล้วยโอ้โหกินกล้วยเหมือนลิงเหรอคะ
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคาตกลงมาทายาหมอ20กล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่ซักผ้าไปหาย่าย่าตามมาก็เลยใส่ปากอะไรจังเลย
น่ะเก่งจังเลยว่า FC ฟังด้วยให้แม่ FC ฟังด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหพี่น้อง มื้อนี้ฝนก็ตกพี่น้องมัน ไอ้พายุเข้าประเทศลาวพี่น้องบ้านแมงดากับฝนตกลิ้นพี่น้อง เห็นแต่น้องณดาพี่น้องน้องณดาเพิ่นบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้อง แม่น้องณดาก็เลยอนุญาตตั้งกล้องเลยพี่น้องเพิ่นบอกเลขเว็บโดยที่บ่ต้องถามพี่น้องมักจะแม่นพี่น้องน้องณดานะ เห็นเพิ่นเว้าอยู่ น้องณดา วันที่1กันยายน68ให้ FC มีโชคมีลาภนะคะ ว่าหนูไม่ได้บอกเลขไม่ถูกมานานแล้วแม่อยากให้ FC ถูก จะได้มีตังค์ซื้อจักรยานใช่ไหมคะ อยากได้อะไรอยากได้จักรยานใช่ไหมคะ
แต่
เออ
จักรยานสีชมพู
สีชมพูเลยเหรอคะ
อยากซื้อจักรยาน
อยากซื้อจักรยาน
สีเก่าสีใหม่
อยากซื้อใหม่เพราะอันเก่าเป็นอะไรคะ
พัง
พังแล้วเหรออ๋อ
หนูก็เลยชอบขี่
ซ่อมแล้วมันก็พัง
อ๋อซ่อมแล้วก็พังอีก
นะ แม่วันนี้วันลม
เจอปั่นไม่ได้
ลมทาง
มันปั่นไม่ได้หรอก
ไม่
วันนี้วันสงกรานต์
ได้ขี่สกูตเตอร์
อ๋อได้ขี่สกูตเตอร์สกูตเตอร์ก็เอาเสือกมัดเอาเนาะ <laughs> เอาเสือกมัดเอาไหนบอกกับ
แม่ เชียร์ตัด
FC ตัวไหนคะ
475
7 5 5 7 4
574
7574 7574นี่หนูได้มาจากไหนพูดให้ FC ฟังหน่อยลูก
เดี๋ยวค่ะ
เอาพูดดีๆค่ะเป็นพูดเล่นเพราะว่า FC เพื่อจะได้มีแบบความมั่นใจที่จะลงทุนกับหนูไงลูก หนูมั่นใจว่ามันจะมาตัวไหนสองตัวเนี่ยลูก
หนูมั่นใจ7475
อ๋อหนูมั่นใจ7475ใช่ไหมลูก
เย้
7475เนี่ย
นี
สองคู่เนี่ยอันไหนจะมาล่างอันไหนจะมาบน หนูก็บอก
74มาล่าง
อ๋อ74มาล่างใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่จะเน้นให้นะคะ พี่น้องน้องณดาพี่น้องน้องดาเป็นเด็กน้อยที่มีเส้นพี่น้องเวลาเพิ่นบอกเลข
ลาปา
โดยที่บ่ต้องถามนะ
นี
มักสิแม่นพี่น้องแม่น้องดาก็เลยอยาก
่
เอามาแบ่งปัน FC พี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นแค่ หาแค่แนวทางให้ FC บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้อง แม่ดาก็อยากให้ FC ถูกอยากให้รวยยกช่องพี่น้องพอ FC ถูกก็ FC ก็มีแต่คนมีน้ำใจพี่น้องถูก5ถูก10เพิ่นก็ให้บางคนบ่ถูกเลขเพิ่นก็ยังโอนมาให้ค่าขนมน้องณดาเลยเนาะน้องดาเนาะ ก็ขอบคุณ FC หลายที่
ไป
เอ็นดูแล้วก็ฮักน้องๆพี่น้องผู้น้องๆกับผู้อาถ่ายตามธรรมชาติเลยพี่น้องปล่อยให้เพิ่นแบบเป็นไปแบบนี้แบบว่าแม่น้องดาบ่บังคับ คือเวลาถ่ายคิดจังหาวเพิ่นก็หาวแบบนี้พี่น้อง <laughs> น้องณดากี่ขวบแล้วคะ
6 ขวบค่ะ
6 ขวบแล้วใช่ไหมคะเป็นสาวแล้วนี่นะเป็นสาวแล้วน้องณดา จ้ะ น้องณดา6 ขวบเป็นสาวแล้ว <laughs> อ่ะสรุปเลขของน้อง
ชอบ72
อ๋อหนูชอบ72พี่ดาชอบ74 75หนูชอบ72วันนี้จะมา7จริงๆเหรอเนี่ย
อืม
โอ้โหโอเค สรุปแล้วของน้องณดากับน้องอันดาพี่น้องมีทั้งพี่ทั้งน้องบ่รู้ว่า น้องคนใดสิเข้าบ่รู้ว่าพี่น้องคนใดสิเข้าวินพี่น้องเอ้าเฮากลับมาเหมือนกันว่าเพิ่นมีตัวใด
อีไม่ไปโรงเรียน
สรุปน้องณดาบอกเลขวันที่1 กันยายน68น้องณดา มัก74กับ72พี่น้องส่วนน้องอันดาน้องสาวของน้องณดาเพิ่นให้72พี่น้องบ่รู้ว่าพี่กับน้องผู้ใดสิเข้าวินพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นแค่แนวทางหาแนวทาง FC ว่า ฝันแม่น้องดาฝันแบบใดแม่น้องดาก็จะบอกให้ FC ฟังพี่น้องอันนี้เลขของน้องณดาเลขบ่มีที่ไปที่มาเลขนี่เป็นเลขที่เพิ่นมักพี่น้องน้องณดาเป็นเด็กมีเซนส์เวลาเพิ่นบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามมันมักจะแม่นพี่น้อง เอาก็ขอบคุณน้อง ณดาหลายที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับน้องณดานะคะ วันนี้แม่น้องดาได้มีโอกาสลงมาวัดพี่น้องชมบรรยากาศวัดบ้านแม่น้องดาพี่น้องช่วงนี้ช่วงหน้าฝนพี่น้องน้ำก็สิหลายแน่พี่น้องพุ่นนะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ตอนนี้แม่น้องดามาช่วงเช้าเลยพี่น้องเด้อประมาณ9 โมง9 โมงเกือบ10 โมงพี่น้องเกือบ10 โมง คนกำลังเริ่มพี่น้องคนกำลังเริ่มมา เนี่ยพี่น้องเด็ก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 พี่น้อง เด็กหน่อย น้องอันดากับน้องณดาก็พักกันเกลืออาหารปลาอยู่พุ่นพี่น้องให้อาหารปลา สิเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าวัดเพิ่นเปิดอันนั้นแม่พี่น้อง เนี่ยครับแม่น้องดาสิพาไปเบิ่งเด็กหน่อยพักกันเฮ็ดหยังพี่น้อง บรรยากาศก็เงียบสงบพี่น้องแต่ว่าเช้าๆมาเพิ่นก็สิเปิด มีเสียงเปิดเสียงเพลงหน่อยจักหน่อยพี่น้อง บ่แม่นเสียงเพลงหรอกพี่น้องแม่น้องดาบ่รู้ว่าเพิ่นเสียงหยังนี่นะแบบนี้นะ ก็สิเปิดแบบนี้ บรรยากาศ ไหนหนูมาทำอะไรคะ
เปียก ขึ้นแล้วแหละ
เร็วๆไหนน้องอันดา
ขึ้น
อยากขึ้น
ก็ให้อาหารปลาดิลูก
หนูอยากขึ้น
อย่าขึ้นค่อยขึ้นค่ะให้อาหารปลาดิปลามายังอุ้ยมาแล้วพี่น้องนี่
บ๊ายบาย
น้องอันดาเกลือเลยค่ะ โอ้โหปลาพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาตะเพียนเด้
กินตัวใหญ่
มีแต่ปลาตะเพียนลายพี่น้องคนนะโอ้โหให้อีกลูกให้อีก
ไอ้จีตาพึ่ง
เอ้าต้องโยนลงข้างล่างสิลูก เนี่ยปลาพี่น้องผู้แมนมาเลยผู้
แม่คัน
ไหนให้อาหารปลาที่เราอ่ะพี่น้อง ใส่เอา ไหนว้าวว้าวพี่น้องพูนะ
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ๆงั้นเลย
แต่ไอ้ปลาใหญ่
โอ้
พอตัวเริ่มเลย
ปลาผมพี่นิวกับพี่ดา <laughs> พี่นิวกับพี่นาอยู่ข้างบนนนพี่น้อง ไปมาเอาน้องหน่อยค่ะเกลือให้หมดก่อนเกลืออาหารให้หมดก่อน ค่อยๆทำนะคะ น้องอนาพนให้อาหารปลาป้าพี่น้องผู้ ปลาปูพี่น้องปลาแย่งกันคนนะ
ปลาแย่งกัน
แน่หมดแล้ว
แม่อะ
ไปเอาทิ้งขยะค่ะ น้องอันดาเอาขยะไปทิ้งค่ะคุณนะ โอ้ทางพุ่นจะเป็นผาใหญ่พี่น้องทางพุ่นจะเป็นผาใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้น้องอันดากันนะ จ้า อู้สนุกใหญ่เลยเด็กๆพี่น้องอันนี้เป็นหอไตเด้อพี่น้องเด้อหอไตปีดกพี่น้องโทษเด้อลูกหลานขออนุญาตฉี่เด้อ พี่น้อง เป็นไหมพี่น้องเห็นบ่ไหม ช่วงนี้น้ำลายพี่น้องพุ่นนะ มันจะเงียบสงบพี่น้อง
แม่จ๋า
จ๋า
ขาเราไม่ถึงนะ
ไม่ปีนนะคะมันตกนะคะระวังนะคะ ปลาพี่น้องผม เป็นเป็ดเป็นอย่างพี่น้องผม คนที่เพิ่นมาเงียบสงบพี่น้องเพิ่นก็จะมานั่งแบบนี้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องผาใหญ่นะ ขาผมเป็ดลอยน้ำขา จิกจะ เด็กๆนะ
ไม่มีเสียง อย่าปีนว่ะ
มาละ